นี่ไง ชมพูหวานแหวว อ้า <laughs> ชื่นใจ อ้าว ของยีเจนี่สุดยอดจริงเลย
พี่แหวนจะไปไหนเหรอคะ
พอดีว่าพี่นัดเพื่อนเอาไว้อ่ะ แล้วนี่บุ๋มจะเอาอะไรเปล่า
ไม่ค่ะ
จ้ะเออบุ๋มเมื่อกี้พี่เข้าห้องน้ำไปอ่ะไฟมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ติดติดดับดับๆแล้วอีกอย่างตู้เย็นอ่ะมันก็ไม่ค่อยเย็น วันนี้บุ๋มหยุดเหรอ
ใช่เป็นวันหยุดหนูเองค่ะ
ดีเลยถ้าอย่างนั้นน่ะโทรตามช่างให้ไปดูไฟฟ้าให้หน่อย
หนูรู้แล้วค่ะพี่แหวน หนูตามช่างเรียบร้อยแล้ว สักพักก็คงมาแล้วค่ะ
น่ารักที่สุดถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้ะรีบไปรีบกลับนะพี่
โอเค
เฮ้ยโอใช่บ้านหลังนี้ปะวะ
น่าจะใช่นะลูกพี่
สวัสดีครับมีใครอยู่บ้านไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่มีใครได้ยินเลยวะ
ลูกพี่ เก่งก็มีแต่ไม่ใช้ล่ะ
อ้าวแล้วไม่บอกล่ะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่คุณบุ๋มหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ พวกคุณสองคนใช่ช่างไฟฟ้าที่ฉันติดต่อไว้ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมวูดดี้กูดเดย์การช่างนะครับอันนี้ผู้ช่วยผมครับมาริโอ พวกยังไงพวกผมสองคนก็ขอโทษคุณบุ๋มด้วยนะครับที่มากันช้าครับ <laughs> พอดีว่ารถผมมีปัญหาตอนเดินทางนิดหน่อยครับ
อีกอย่างลูกชายผมก็ป่วยด้วยครับก็เลย ช้าไปใหญ่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ถ้าพวกคุณสองคนซ่อมไฟฟ้าให้ฉันได้ เดี๋ยวฉันเพิ่มค่าแรงให้
โอ้ ขอบคุณมากนะครับคุณบุ๋มว่าแต่ระบบไฟในบ้านคุณบุ๋มเนี่ยมีปัญหาตรงไหนครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ จู่ๆไฟก็ดับดับติดติดๆ ก็เลยเรียกช่างมาซ่อมนี่แหละค่ะ
แสดงว่าฟิวส์น่าจะช็อตเนาะ ได้ครับคุณบุ๋มเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ ภายในห้องนี้แหละค่ะ ที่ระบบไฟมีปัญหา ดับดับติดติด แล้วก็ฉันฝากดูตู้เย็นด้วยนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไร จู่ๆมันก็ไม่เย็น ฉันกลัวผักมันเน่าเสียค่ะ
อืมได้ครับไม่มีปัญหาครับคุณบุ๋มไว้ใจพวกผมสองคนได้ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดีเลย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยธุระก่อนนะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็หยิบไข่ควงให้หน่อยนะ
ได้ลูกพี่ ลูกพี่
อะไรวะ
เจอของดี
ของดีอะไร เออ เฮ้ย เช็คดิ โอ้โห สีเทาแสบตา ไปโอ
ครับพี่
ฉันเจอของดีกว่าวะ
อะไรวะพี่
นี่ไง สีชมพูหวานแหวว โอ้ยเอาดิ เออ เฮ้ย ของเจ๊บุ๋มใช้ได้เลยวะ
ขอสักหน่อยพี่
แหม
เฮ้ย มีคราบเหลืองๆเลยพี่
ลองชิมดิ
ลองไหมพี่
นัวปะ โคตรนัว เฮ้ย
ลูกพี่ ผมขอก็ได้ไหม
อ่ะ นั่นไง
ขอผมสาวก่อนนะพี่นะ
เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ยเออไปไปให้มันเร็วๆล่ะ เสร็จแล้วต่อนะเว้ย ยังไงไปดูข้างบนก่อน ไป
โอ้ย พี่แป๊บเดียวเอง เออโอ้พี่จะเสร็จแล้ว
นี่คุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
เปล่าอะไร คุณเอากางเกงในพี่สาวฉันมาดมทำไม
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าคุณเป็นโรคจิต
เปล่าครับเปล่า ไม่ได้เป็นครับผมแค่เดินสำรวจไฟแล้วมันก็ติดมือมา ครับ
แหมทำเสียงสูงเชียวนะ แล้วลูกพี่แกอยู่ไหน
ลูกพี่ผมไปขโมยของข้างบนครับอุ๊ย
เออโอ้ยโอ้ยคุณหมูอุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอุ้ยโอ้อะไรเนี่ยโวยวายกันอะไรครับเนี่ย
คุณมาก็ดีแหละ ก็ลูกน้องคุณนะสิ เอากางเกงในพี่สาวฉันมาดม แล้วก็ชักกระตุกชักกระตุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเห็นอ่ะ
ไอโอ้ทำไมแกทำแบบนี้วะบัดสีวัดเถลิงเลย
ผมก็มาจากพี่แหละ
หยุดเถียงกันทั้งคู่อ่ะ แล้วกระเป๋าเงินฉันไปไหน เห็นบ้างไหม
เออกระเป๋าเงินอะไรครับไม่มีครับ ผมไม่ได้เอาไปนะคุณบุ๋มอย่ามาพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ขโมยนะครับผมสองคนก็แค่มาซ่อมไฟอ่ะคุณบุ๋มอย่าหาว่าผมขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ฉันก็ยังไม่ได้ว่าพวกคุณเลย ทำไมต้องร้อนตัวด้วย
เออ ไม่ได้ร้อนนะครับแอร์ก็เย็นดีครับ เออ ใครร้อนครับเออ มี
นั่นไง กระเป๋าเงินฉัน
ไม่ใช่นะครับอันนี้กระเป๋าเงินของเมียผมครับ
ทำไมพวกคุณสองคนทำแบบนี้ ได้ ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เออ แล้วไงวะ ฮะ ผู้หญิงคนเดียวในบ้านน่ะจะมาเก่งกับพวกฉันสองคนเหรอวะ เฮ้ยโอ้ จัดการถอนฟันเจ๊บุ๋มกันหน่อยดิ
ได้พี่
พวกแกจะทำอะไร
<laughs> ผู้หญิงแค่คนเดียว เก่งมากนักเหรอ
หยุดนะ นี่ พวกคุณสองคนจะทำอะไรน้องสาวฉันอะ มันเกิดอะไรขึ้นนะบุ๋ม
ก็ผู้ชายสองคนนี้สิพี่แหวน หนูให้มาซ่อมไฟในบ้านเราอะ แล้วก็ทำเรื่องไม่ดีไว้อะ ลูกพี่มันอะ ขโมยเงินหนู ส่วนลูกน้อง เอากางเกงในพี่มาดมอะพี่แหวน แล้วก็ชักกระตุกกระตุกกระตุกนะพี่ บัดสีบัดเถลิงชะมัดเลยพี่
ไม่ได้การแล้ว พี่ต้องโทรแจ้งตำรวจ
อืม
เดี๋ยวครับ อย่าแจ้งเลยนะครับ ผมขอร้อง ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ไปทำกับคนอื่นอีกอะ
ก็ผมว่านะครับผมขอโทษนะครับคือ ถือว่าสงสารพวกผมนะครับรถผมก็เพิ่งพังนะครับซ่อมหมดไปเป็นหมื่นเลยส่วนลูกคุณโอเขาก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปอะครับ นะครับผมขอร้องนะครับอย่าแจ้งความกันเลยนะครับ
ฉันเสียแรงที่ไว้ใจ ฉันอุตส่าห์จ้างพวกแกมาซ่อมไฟให้ฉัน แล้วก็คิดจะเพิ่มเงินให้ด้วย นี่แหละที่เขาเรียกว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ
บุ๋มพี่ว่าไม่ต้องพูดมากหรอก โทรแจ้งตำรวจดีกว่า
อย่านะครับขอร้องครับขอร้องขอร้องเลยอย่า